ครับ วันนี้มาสวนนะครับ มาเบิ่งต้นไม้ต้นไหล ทุเรียนก็ปีกว่าก็บ่สวยปานใดครับ ก็พอไปวัดไปวาได้นะ แต่ว่าช่วงนี้มันเทิงมันลมเทิงมันแดดนะครับ ตรงใบมันจะบ่นั่น เนี่ย ฝั่งไอ้พระอาทิตย์ เนี่ย ใบเป็นแบบนี้นะครับ เอิ้นอิหยัง ซันเบิร์น เพราะว่าผมก็บ่ฮู้กันนะครับ ว่ามันสิแม่นคือกันบ่ แต่มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เกือบทุกต้นนะครับ ทุกต้นละใบที่มันออกใบมา แต่ที่สิอยากให้เบิ่งมื้อนี้คือ พี่เลี้ยงของเฮาครับ นี่กล้วยครับ ให้ผลผลิตแล้วครับ พี่เลี้ยงของเฮา ปลูกแซมนะครับ ปลูกหลังทุเรียนอยู่ ปลูกใส่ช่วงกลาง ได้กินไปสามสี่เครือแล้วครับ นี่ครับ ผลผลิต ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ากล้วยเซเว่นอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ หนักอยู่เด้ นี่ ประมาณนี้ครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ กล้วย แต่ว่าดินผมบ่งามนะครับ ผมหดน้ำก็หดดูอยู่เด้ แต่ว่าก็บ่รู้สึกว่าบ่สมบูรณ์ปานใด นี่ครับ ห่อไว้แบบนี้ครับ ห่อไว้แบบนี้ นี่ครับ สิ่งที่อยากบอกมื้อนี้ก็คือ <laughs> พืชพี่เลี้ยงเฮาได้กินแล้วครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของเนี่ย บ่แม่นเลี้ยงกล้วยแล้วครับ พืชพี่เลี้ยง ส่วนผลกระทบ ยังบ่เห็นนะครับ ว่ามันกระทบตรงใด ผมก็บ่รู้คือกัน ความห่างต้นกล้วยกับทุเรียนนี่ ของผมห่างอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ประมาณ 3 เมตร จากโคนต้นเลยนะครับ 3 เมตร นี่ ปลูกเป็นแถวไปแบบนี้นะครับ ความห่างอยู่ประมาณ 3 เมตร ก็ยังบ่เห็นผลเสียนะครับ แต่ว่ากล้วยบ่งามปานใด ทุเรียนก็บ่งาม อันนี้เพิ่งเฮ็ดพรางแสงให้อีก อันนี้ว่าจะปลูกไอ้เสริมฮากให้มันนะครับ นี่ทุเรียนบ้าน เห็นบ่ ใบสิบ่เข้ม ถืกแดดเผา อันนี้เพิ่งเฮ็ดใส่ว่านนะครับ อันนี้ ไอ้พรางแสงนี่ ส่วนว่าเบิ่งอันที่มันอยู่นี่ประจำอยู่แล้ว นี่ ใบจะเป็นแบบนี้ สิออกเข้มๆ เล็กน้อย ใบสิบ่คือกับต้นหม่องหั้นนี่ ต้นนั้นจะออกเหลืองๆ เพราะว่าแดดแฮงครับ ทั้งแดดทั้งลมครับ ลมมันจะขึ้นมาร่องนี้นะครับ ลมขึ้นมาร่องนี้ ใบกล้วยนี่แตกเบิดนะครับ โอเคครับ เอากล้วยเข้าบ้านกันบัดนี้ พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิมาลักเอา คันบ่ตัดก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ